สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Mac Action ครับ วันนี้ครับเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าด้านหลังของเราเนี่ยก็คือสนามช้าง International Circuit แต่วันนี้ครับผมก็คงไม่ได้เข้าไปในสนามครับ แต่ คิดอยู่ว่าวันนี้จะลองเอาเจ้า XMAX Connected 2025 ซึ่งสีนี้เป็นสีใหม่ด้วยนะ สี Smoky Grey นะ สีเท่ๆ เทาอย่างนี้ แล้วก็ล้อสีทองด้วย สวยงามเลยทีเดียว อยากจะเอาไปขี่รถเล่นครับ เพราะว่าปกติเรามาบุรีรัมย์ส่วนใหญ่อย่างผมนะ มาก็คือ 1 ในเรื่องของการทดสอบรถที่สนามช้าง 2 รวมไปถึงทำข่าวเกี่ยวกับการแข่งขันสำหรับ มอเตอร์ไซค์ซะส่วนใหญ่ แต่เอาจริงๆ ถ้าเรื่องเที่ยวแล้วเนี่ย ถ้าไม่นับออกไปเที่ยวตอนกลางคืนดูแสงทรงแสงสีเงี้ย ผมก็นึกถึงการเที่ยวอะไรที่แบบดั้งเดิมโบราณ สิ่งแรกที่ทำให้เรารู้จักจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ผมนึกถึง ปราสาทหินพนมรุ้งครับ มันก็ทำให้คิดว่า เอ้ย วันนี้เราจะลองไปเที่ยวสถานที่ที่เป็นโบราณสถาน รวมไปถึงสถานที่ที่คุ้นเคยกันดีของคนบุรีรัมย์ บางที่ที่อยู่ใกล้มากๆเนี่ย แต่หลายๆ คน อ๋อ อาจจะมองแล้วรู้จัก อาจจะไม่เคยขึ้นไปหรือไม่เคยไปเที่ยว แล้วก็ทุกคนรู้จักปราสาทหินพนมรุ้ง แต่ณวันนี้ถามตัวเองซิว่าเคยขึ้นไปเที่ยวครั้งล่าสุดเมื่อไหร่กัน อย่างผมอ่ะเคยจำได้ว่าเคยไปตอนเด็กๆนะ ก็เลยวันนี้เดี๋ยวจะลองไปดูงั้นวันนี้เราลองไปขี่รถเที่ยวกันครับ ไปครับ จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยจริงๆผมค่อนข้างเดินทางมาค่อนข้างบ่อยครับ โดยปกติแล้วเราจะเดินทางมาที่สนามช้าง International Circuit นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูการแข่งขันในการแข่งขันภายในประเทศ หรือการแข่งขันระดับโลกอย่าง MotoGP ครับ และบ่อยครั้งเนี่ยเราก็ทำให้ลืมไปว่าจริง ๆ แล้วครับสถานที่ท่องเที่ยวดั้งเดิมของจังหวัดบุรีรัมย์ครับยังมีอีกหลายที่ครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะพาทุกคนขับขี่ท่องเที่ยวไปกับเจ้า New XMAX Connected กันบ้างครับ โดยรถคันนี้ครับขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ขนาด 300 ซีซีครับที่ให้ทั้งความแรงประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกัน รวมไปถึงรถคันนี้ครับจะพาคุณขับขี่เพลิดเพลินไปกับการขับขี่ที่เต็มที่อย่างเต็มพลังและเต็มประสิทธิภาพครับ ดังนั้นการขับขี่ One Day Trip ที่จังหวัดบุรีรัมย์วันนี้ครับเราจะได้ใช้ New XMAX Connected กันอย่างเต็มประสิทธิภาพแน่นอนครับ โดยจุดหมายแรกของวันนี้นะครับบอกเลยผมจะพาทุกคนไปที่ปราสาทหินพนมรุ้งครับ ถือว่าเป็นอารยธรรมโบราณบนยอดภูเขาไฟครับที่ดับแล้วนะ ซึ่งถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมครับ เป็นมรดกระดับโลก แล้วหลาย ๆ เห็นจากหลายสื่อนะ คุณจะเห็นได้เลยว่าการมาบุรีรัมย์เนี่ยปราสาทหินพนมรุ้ง ถือว่าเป็นไอคอนที่ใครมาเมืองนี้ก็ต้องแวะครับสำหรับการเดินทางครับก็บอกเลยว่าผมออกจากตัวเมืองบุรีรัมย์เนี่ยมาประมาณ 40-50 กิโลครับ เห็นเส้นทางป้ายชัดเจนครับว่ามุ่งหน้าสู่ปราสาทหินพนมรุ้งครับ เส้นทางเป็นถนนลาดยาวครับ รวมไปถึงจังหวะช่วงเข้าใกล้ๆ ก็จะมีถนนเนี่ยลาดยางเรียบร้อยแล้วนะ มีให้คุณได้เล่นโค้งพอสนุกสนุกครับ แล้วเราก็ถึงที่หมายแรกครับที่เป็นปราสาทหินพนมรุ้งครับผม เอาละครับทุกคนวันนี้ผมนะมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้จากข้างหลังผมเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนี่ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนี่ครับซื้อบัตรเข้ามาแล้ว อย่างที่บอกคนไทย 20 บาทเท่านั้นนะ ควรค่าแก่การขี่ไม่ว่าจะเป็นอย่างวันนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาใช่ไหมเจ้าขี่เจ้า XMAX 300 ขึ้นมา จริงๆ รถยนต์ก็ขึ้นมาได้นะ แล้วเขาก็มีทางขึ้นมาจอดได้ทั้งฝั่งด้านหน้าแล้วก็ฝั่งด้านหลังเลย เลือกได้ขึ้นมาที่นี่ก็บอกเลยว่าจริง ๆ บรรยากาศค่อนข้างสงบนะ และจริงๆแล้วอ่ะทุกคนผมว่าครั้งหนึ่งอ่ะต้องเคยมาที่นี่ไม่มากก็น้อยในเจนผมนะ ผมจำได้ว่าผมเคยพ่อแม่เคยพามาตอนสมัยเด็กๆ แล้วก็อย่างที่มีไฮไลท์เลยจริงๆจะเรียกว่าไฮไลท์แทบทั้งปราสาทเลยก็ว่าได้ เพราะจริงๆมันเป็นในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม เราได้เห็นความยิ่งใหญ่ในอดีต แน่นอนว่าปัจจุบันพอมันเหลือเป็นโบราณสถานอย่างเงี้ย มันก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วค่ะ สวยๆที่เป็นไฮไลท์เลยอย่างก็คือทับหลังนารายณ์เนี่ยมีอยู่ที่นี่ด้วย ขึ้นไปดูมาแล้วสวยงามมาก และก็มีนิดนึงนะ ระหว่างเดินเดินอยู่ผมเดินดูด้านในอ่ะอาจจะค่อยๆระวังเพราะว่ามันมีทั้งในเรื่องของพวกนกพิราบ แล้วก็มีค้างคาวอยู่ระวังถ้าใครกลัวค้างคาวหรือว่ากลัวนกพิราบเนี่ยระวังนิดนึง แต่ว่าจริงๆ location สำหรับใครสายถ่ายรูปลง IG หรืออะไรเนี่ย all area บอกเลยถ่ายมุมไหนก็สวยเลยทีเดียวสำหรับปราสาทหินพนมรุ้งครับ ลองมาดูกันได้ ผมยังเดินไม่หมดเลยเอาจริงเหงื่อเริ่มออกแล้ว แต่เดี๋ยวไปเดินเที่ยวกันต่อมันมีหลายมุมครับจริงๆสำหรับที่นี่นะ บุรีรัมย์มาตั้งหลายทีในที่สุดก็ได้ขึ้นมาสักทีครับ สถานที่ต่อไปครับผมกดพิกัดในมือถือครับเราจะไปกันต่อที่อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากครับผม ซึ่งก็ต้องออกเสียงให้ถูกนะเขาออกเสียงว่าจระเข้มากหรือจระเข้มากก็แล้วแต่ครับไม่เป็นไรครับ เอาจริงๆสถานที่นี้ผมไม่เคยมาก่อนนะแต่เคยเห็นจากในสื่อครับก็คือที่เวลาบุรีรัมย์เขามีการจัดแข่งวิ่งเนี่ยเราจะเห็นว่าสถานที่ตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาที่นี้จริงๆสักครั้งเหมือนกันอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากครับที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ครับซึ่งมีความสวยงามครับเหมาะกับการพักผ่อนคลายร้อนครับในบรรยากาศเงียบสงบมีลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวันเพราะว่าสถานที่มันเป็นที่โล่งกว้างครับแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่อยู่ข้างๆครับสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปสวยๆครับต้องไม่พลาดเลยหรือจะมานั่งเล่นชิลๆริมน้ำครับถ้าตกเย็นสักนิดหนึ่งผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นหนึ่งในสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวบุรีรัมย์ได้อย่างดีเลยครับแต่โดยสำหรับตัวผมครับที่ขี่มาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันทำให้เราใช้สมรรถนะของตัวรถครับขับขี่สไตล์ road trip มาไกลๆปล่อยหัวมาโล่งๆขับขี่ทางยาวๆรถไม่ติดเป็นอะไรที่ดีมากในการขับขี่ท่องเที่ยวกับ Yamaha XMAX ครับผมจะว่าไปแล้วครับช่วงที่ผมเดินทางมาถึงอ่างเก็บน้ำเนี่ยอาจจะเป็นช่วงบ่ายๆครับแดดค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงแต่เราไม่รู้สึกถึงความร้อนครับเพราะเราได้ลมพัดมาตลอดก็พอให้ได้เก็บภาพบรรยากาศกับตัวรถเองหรือว่าขี่รถเล่นวนไปบริเวณขอบอ่างหรือว่าขี่ลงมาทางก็พอที่จะสวยงามครับเพราะว่าลาดยางใหม่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นอีกทางหนึ่งที่ถ่ายรูปสวยดีเหมือนกันนะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เองก็ตามครับผมจะว่าไปแล้วครับระยะทางที่ขับขี่วนเนี่ยมันจะเป็นรูททางกลมรอบเมืองบุรีรัมย์นะ ผมหยุดจากรูทที่2ก็คือที่อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้ครับผมก็มาวนถึงรูทต่อไปครับที่วนอุทยานเขากระโดงนั่นเองครับผมวนอุทยานเขากระโดงครับถือว่าเป็นอีกไฮไลท์ที่ไม่พลาดเลยครับตรงนี้เราสามารถขับขี่เจ้ารถ XMAX ขึ้นไปสู่ยอดเขาได้สบายๆเลยนะเพราะว่าทางแม้จะเป็นทางแคบๆเล็กๆก็สามารถพอได้ขี่รถสนุกๆเป็นอีกหนึ่ง feeling ดีเหมือนกันหรือใครครับถ้าขับรถยนต์มาเนี่ยสามารถจอดข้างล่างก็ได้นะแล้วก็มีรถนำส่งขึ้นไปหรือใครอยากจะขับรถยนต์ขึ้นไปเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าที่จอดค่อนข้างที่จะสะดวกสบายและค่อนข้างที่จะกว้างขวางครับ แต่ที่ต้องระวังก็คือเลนอาจจะแคบสักนิดนึงเพราะฉะนั้นอาจจะต้องคอยระมัดระวังเวลาการขับขี่ขึ้นไประวังรถสวนลงมาอย่างเงี้ยแต่สำหรับมอเตอร์ไซค์ก็ค่อยๆขี่ขึ้นไปก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผมเมื่อเดินทางขึ้นมาถึงยอดเขากระโดงแล้วครับเราก็แวะสักการะพระสุภัทรบพิตรครับซึ่งถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวบุรีรัมย์ครับซึ่งถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่คู่บ้านคู่เมืองที่มองเห็นได้จากยอดเขากระโดงเลยทีเดียวครับ และจากมุมนี้ครับคุณก็จะได้พบกับจุดชมวิวเมืองบุรีรัมย์จากมุมสูงครับมองเห็นทั่วทั้งเมืองเลยครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจที่ได้เห็นเมืองบุรีรัมย์ในมุมที่แตกต่างไปก็ดีเหมือนกันครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทริปสั้นๆครับสำหรับตัวผมเองกับเมืองบุรีรัมย์แล้วก็เจ้า Yamaha XMAX ครับในครั้งนี้เอาจริงๆสถานที่ที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยทุกคนคงจะรู้จักอย่างแน่นอนแต่ก็เหมือนผมเองครับอาจจะเคยรู้แล้วแต่อาจจะไม่เคยมาสัมผัสแล้วครั้งนี้พอมาเราก็หายคาใจครับแล้วก็ทำให้เข้าใจในหลายๆอย่างว่าทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นคู่บ้านคู่เมืองหรือสถานที่ที่พักผ่อนหย่อนใจของคนบุรีรัมย์เองก็ตามครับยังไงทุกคนก็สามารถทำได้นะ one day trip แบบนี้ใช้เวลาเพียงไม่นานครับ
นี่ไม่ได้ act นะครับ แต่ว่ามันต้องบังแดดไปนิดนึงครับ ผมลืมหยิบแว่นลงมาจากมอเตอร์ไซค์คู่ใจเจ้า XMAX 300 ครับ วันนี้ตลอดทั้งวันบอกเลยว่าลองไปเที่ยวดูในอีกรูปแบบหนึ่งครับ ว่าเมืองบุรีรัมย์ปกติเรามาสำหรับเด็กยุคหลังๆ แน่นอนว่าสนามบอล สนามแข่งรถย่อมเป็นที่ดึงดูดครับ แต่ว่าเราลองย้อนกลับมา เที่ยวอะไรที่มันเป็นดั้งเดิม วันนี้ไปทั้งโบราณสถานครับต่างๆ นานารวมไปถึงนี่ที่ปิดท้ายตรงนี้ครับ ผมอยู่บนเขากระโดงครับ แล้วก็นี่ก็คือพระพุทธรูปครับ พระสุพัฒน์บพิตรครับ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นที่สักการะบูชา และก็เป็นขวัญกำลังใจของชาวบุรีรัมย์ครับ หลายๆ คนอาจจะคุ้นนะ ถ้าใครดูพวก teaser MotoGP อ่ะเวลาที่เขาส่องกล้องมาก่อนไปถ่ายที่สนามเนี่ยก็จะเห็นวิวนี้แหละครับ แล้วจากมุมนี้บอกเลยว่า มองตรงไปฝั่งตรงข้ามครับ ก็จะเป็นสนามช้าง International Circuit ที่เรามา ทำกิจกรรมกันบ่อยๆรวมถึงงานแข่งรถต่างๆ นั่นเอง ก็ทางขึ้นมาบนเขากระโดงก็สามารถนำรถขึ้นมาได้เองนะ หรือว่าจะจอดรถไว้ข้างล่าง แล้วก็ ขึ้นมามีรถสองแถวบริการเดินมาก็ได้นะ บันได 200 กว่าขั้นผมไม่แน่ใจนะก็ภาพรวมวันนี้ครับก็ค่อนข้างที่จะสนุกสนานดี ลองหาเวลาว่างลงมาวันนี้กับการขี่มอเตอร์ไซค์ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณครับ รถที่พาผมขี่ไปเที่ยวชิวๆครับ เจ้า XMAX 300 Connected 2025 วันนี้ขี่ชิวๆเลยเติมน้ำมันถังเดียวเนี่ยเหลือๆเลยแทบเป็นรถของผมเก็บไว้ใต้เบาะแน่นอน แว่นตาที่ผมลืมไว้ก็อยู่ในรถคันนี้เช่นเดียวกันครับ ขับขี่สบายครับ เดินทางสะดวกวันนี้ค่อนข้างที่จะ happy เลยทีเดียวครับ วันว่างๆก็ลองออกมาเที่ยวกันอย่างนี้บ้างครับ แล้วคราวหน้าครับผมว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ผมจะออกไปขี่รถเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะนะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไปด้วยครับลองดูกันดูว่า feel มันจะเป็นยังไงครับ แล้วไว้เจอกันโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ผมแม็กแอคชั่นไปแล้วครับสวัสดีครับ